นี่แหละ Saka ที่จริงใจ รีวิวบุคโย Saka ครับ โดย Saka ลำนี้มาในสไตล์ Prolific Winger นะผมจะเป็นปีกธรรมชาตินะผมมาในตำแหน่งปีกขวานะผมปีกซ้ายก็เล่นได้ครับผมปีกต่ำก็เล่นได้ครับแบ็กซ้ายยังเล่นได้ครับผมรวมบุตรโคชชาบีและตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมร่างนี้โอ้โหเอาว่ะโดยค่าพลังที่น่าสนใจของตัวนี้นะครับผมก็คือการเปิดบอลนะผมเก้าสิบเนี่ยนะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นร่างแรกของเขาที่มีค่าพลังเปิดบอลเยอะขนาดนี้ครับ เปิดบอลดีจัดๆเลยทุกคนและค่าพลังอื่นๆเขาจะมีเรื่องของการหาช่อง แปดสิบสาม ครับ ball control แปดสิบแปด ครับ dribbling เก้าสิบเอ็ด ครับแล้วก็ tight possession แปดสิบห้า ครับส่งสั้น แปดสิบ ส่งไกล เก้าสิบครับโอ้โหสุดจัดครับแล้วก็จบสกอร์ แปดสิบสี่ ครับลูกปั่น แปดสิบหก ครับแล้วก็ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบสอง ครับ kicking power แปดสิบหก balance แปดสิบหก stamina แปดสิบแปด ครับผมความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นตัวนี้ที่บอกเลยว่านี่แหละ Saka ที่เล่นแล้วเข้ามือที่สุดสำหรับผมนะครับโอ้โหคือแบบดีครับร่างนี้ แล้วก็หาช่องดีด้วยครับด้วยหลักๆผมจะเอาเขาไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะผมเพราะว่าเอามาเปิดบอลครับเล่นปีกขวานี่เล่นยากครับไม่มี skill double touch นะ ส่วน skill ที่ให้มานี่ผมว่าให้มาครบเลยนะผม skill อะหักแค่ double touch นะมีทั้ง long range curler long range shooting นะผม skill ยิงไกล skill ปั่นนะแล้วก็ one touch pass ใน through passing แล้วก็มี skill pinpoint crossing นะผมโอ้โหไฮไลท์เลยครับผมวันนี้ ถือว่าเป็นแบบช่วยให้เราเปิดบอลได้แม่นขึ้นนะครับ ก็คือแบบโอ้โหร่างนี้ ถือว่าเป็นร่างที่แบบ สุดจริงฮะเอาไว้เปิดบอลทุกคนได้มันเฟลิกคอตติกเปล่า โคตรตึงอ่ะ แต่ว่าร่างนี้ไม่เกลือครับผมตอนแรกนึกว่าจะเกลือนะผมไม่มี double touch นะครับแต่ว่าเล่นได้ครับทุกคนเอาไปเล่นปีกซ้ายนะครับ แล้วทุกคนเล่นนะเป็นยังไงกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับผมสำหรับนี้ก็ฝากกดใจฝากติดตามให้ผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ